สวัสดีครับ วันนี้ ขึ้นมาบนเขาที่สูงที่สุดในเกาะสมุยก็ว่าได้นะครับ วันนี้มาปลูกทุเรียนครับผม วันนี้เรามาที่ออฟโรดนะครับ2 คันนะครับผม ทุเรียน200 กว่าต้นนะครับ ที่จะพาเดินดู วิวสวยๆบนเขานะครับ ตอนนี้ก็มีฝนลงปล่อยๆด้วยนะครับผม เขาลูกนี้นะครับ สามารถที่จะมอง ไปฝั่ง อำเภอขนอมได้นะครับ ครับเราก็จะข้าม เรือไปนะครับ วันนี้อาจจะครึ้มไปหน่อยนะครับ มอง ไม่ค่อยจะเห็น เท่าไหร่นะครับ นี่ก็สวนอีกแปลงหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นน้ำนะครับที่มากักตุน ไว้บนที่สูงนะครับ แล้วก็ปล่อยลงให้กับทุเรียนนะครับผม นะครับ ดูครับวิวสวยงามมากครับ หมอกมันอยู่แถวภาคเหนือเลยครับผม มองไปไกลๆก็จะเห็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือข้ามฝั่งนะครับผม มองไปไกลๆก็จะเห็นเรือ เฟอร์รี่นะครับกำลังข้ามไปที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับผมอำเภอขนอมนะครับ ดูครับ FC ครับ เสร็จแล้ว <laughs> มาแต่จังมง
มาบางนึงเองก็ปวดเข่าอยู่
เตี้ย มาหลายบ่
หน่วยเดียว 3-4 คน
อ๋อ นายควานหลิว
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ช้างทุกเชือกเข้ากันได้ดีนะ
ดีครับเจ๊หน่อยเจ๊นิดหน่อย
อ๋อนี่พังทองแดงครับกับควานหลิวครับผม นี่ก็มาดูพังน้ำมนต์ครับ กับพายทองเงินเงินต่อครับผม น้ำท่วมสะ พายทองเงินครับ เอ๊ะ อุกกาบาตบ่นี่ ทางน้ำมนต์ครับผม หลังจากฝนตกมา 3-4 วันแล้วครับ ไปปลูกทุเรียนบนเขามาครับก็ลงมาหาช้างเลยครับ หนาวมากครับตอนนี้ ขับรถมายังหนาวสั่นมาเลยนี่หนาวจน พังน้ำมนต์ครับกับขวานแสงครับ ตอนนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น พังลิซ่าแล้วครับ ส่วนฝั่งทางนู้นก็ พายทองเงินครับ พายทองเงินใกล้ๆเลยครับ โดนน้ำฝนไปนะครับรอมากเลยครับผม อันนี้ผูกติด กับพังลิซ่านะครับ อันนี้ก็ ขวานแสงแบกหญ้าไปแล้วครับ เอาไปให้พี่แสงจันทร์อยู่ในป่าครับตอนนี้ฝนตก ผูกตัวไหนก็แชร์ครับ
ใจมันได้อะกูมันก็แสง
ดูครับพายแสงจันทร์นะครับผมวันนี้นอน ข้างบนนะครับ
ไปขอไปเฮ้ย
แกะได้บน ผูกไว้มองสูงแห้งสูงไงเนาะ
สูงไงมัดพอดีมันอยาก อันนั้นเลยได้มึง
ฮะ
มัดที่สูงอยาก อ้วนเนี่ยมัดสูงกว่า
ความฉลาดของเขาครับ พอฝนตกแล้วตักเอา หญ้าไปกินที่ร่มนะครับ ตกทั้งวันเลยครับ FC ครับ ไปปลูกทุเรียนวันนี้ เปียกฝนทั้งวันเลยครับ ครับ มาเพิ่มอีกมัดหนึ่ง นี่นะครับควานช้างครับผม ถึงจะฝนตกขนาดไหนก็ต้อง ลืมไม่ได้เลยครับอาหารช้างนะครับ เป็นไงบ้างควานแสงวันนี้ชุ่มฉ่ำดี ชุ่มฉ่ำจนหนาวเลยครับผม
หนาวสั่นหมดแล้วครับ
<laughs> คนถ่ายก็ยังหนาวเลยครับตอนนี้
ตักน้ำท่วมพายุ
ปลูกทุเรียนขนไป200ต้นครับปลูกได้แค่60กว่าต้นครับ ฝนตกหนักมากเลย
ไม่นอนหรอก
ดูพายแสงจันทร์ใกล้ๆเลยครับ ดูให้หายคิดถึงเลยครับ FC ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องไพฑูรย์ด้วยครับผมวันนี้ โอ้โหดูกัด กินหญ้าเต็มปากเต็มคำเลยครับ อันนี้หญ้าเอามาจากบนเขานะครับผม ดูความหล่อของพายแสงจันทร์นะครับก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับผม FC บอกว่าคิดถึงสามหนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องไพฑูรย์กันเลยครับผม มาดูน้องไพฑูรย์กันต่อครับ FC ครับ ไม่ได้ถ่ายน้องไพฑูรย์นานแล้วครับผม นี่เลยครับพระเอกหนุ่ม น้องไพฑูรย์สวัสดีครับผม ดูงาของน้องไพฑูรย์นะครับตอนนี้ งายาวกว่าเดิมเยอะมากเลยครับ อยู่ใกล้ๆกับ พังน้ำฝนนะครับ ดูครับ พระเอกกับ สายฝนที่โปรยปลายนะครับ ดูวิธีการปอกมะพร้าวนะครับของไพฑูรย์นะครับผม ฝนเดือนนี้ตกมาเกือบทั้งเดือนเลยครับ FC ครับ ก็บรรยากาศก็สดชื่นนะครับผม อากาศดีๆครับแต่ช่วง เย็นๆมาก็จะหนาวสักหน่อยนะครับผม วันนี้มาดูพระเอก หนุ่มกิน หญ้ากันนะครับ ดูงาของไพฑูรย์นะครับผม งายาวแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องไพฑูรย์ก็คงจะอวยพรวันเกิดล่วงหน้าน้องบัวบานนะครับผม วันที่16พฤศจิกายนนะครับผมเป็นวันเกิดของน้องบัวบานนะครับพี่ไพฑูรย์ก็ขอ อวยพรให้กับน้องบัวบานมีความสุข มากๆเลยนะครับ ส่วนพี่นั้นยังคิดถึงแม่ๆและก็น้องๆมากเลยครับ เพียงแต่ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิป ให้ได้รับชมนะครับผม ก็อวยพรล่วงหน้ากันแล้วกันนะครับผม หนุ่มหล่อเข้มนะครับกับกลางฝนที่โปรยปลายนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ไพฑูรย์ให้กับ FC ได้รับชมกันเลยครับผม ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้กำลังเร่งปลูกทุเรียนนะครับผม นะครับ ปางช้างของเราก็น่าจะเปิด ช่วงปีใหม่นะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ ฝากกด ติดตามช่องตะวัน Elephant ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็พยายามจะถ่ายให้กับ FC ได้รับชม ไปเรื่อยๆนะครับ ก็สวัสดีแม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะครับน้องไพฑูรย์สบายดีครับผม เพียงแต่ว่าขวัญตะวัน ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายน้องเท่านั้นเองครับผม วันนี้ก็เลย พามาดูน้องไพฑูรย์กินหญ้า ยามเย็นนะครับผม ดูงาน้องเขาครับผม ยาวกว่าพี่แสงจันทร์เลยครับตอนนี้ เพียงแต่ว่ายังเล็กอยู่ครับ ถ้าเต็มหนุ่มนี่น่าจะหล่อ กว่านี้เยอะเลยครับ FC ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ มาถ่ายให้ FC ได้หายคิดถึงนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามช่องตะวัน Elephant ด้วยนะครับผม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ